ไม้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมลงไปข้างล่างแล้วจ้ะทีเนี้ย เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นมาหาใหม่นะคะ แข่งกันโตแข่งกันสวยนะคะลูกๆ สวยงามนะคะ มากลุ่มบอนกระดาษด่างค่ะ อันนี้กลุ่มบอนกระดาษด่าง <coughs> ตอนแรกเขาอยู่รวมๆกัน แต่ทีนี้จัดโซนมาอยู่กลุ่มใครกลุ่มมันแล้วค่ะ บอนกระดาษด่างกลุ่มนี้มีอยู่สิบต้นจากหนึ่งแม่นะคะ แต่ว่าหูช้าง หูช้างสองแม่ หูช้างสองแม่เขาก็จะมีเยอะค่ะ เยอะพอสมควร อันนี้ อันนี้กลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มแรกจะอยู่ตรงโน้น กลุ่มแรกก็คือแบบเป็นล็อตๆ กลุ่มนั้นจะสูงกว่า เพราะว่าเขา เขาแตกก่อนบางก่อนขยายก่อนค่ะ จากสองแม่ หูช้างด่างเหลือง หูช้างด่างขาว ออดิบก็มีอยู่สองกระถางยังไม่ได้ขยาย ออดิบก็คือทูนบ้านเรา ตอนแรกเขาด่างสวย เดี๋ยวนี้รู้สึกจะไม่ด่างให้เห็นเลย <coughs> ก็ไม่เป็นไร ก็เกี่ยวอยู่กับดินนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวผสมดินใหม่ ปลูกให้เขาดีๆ เอาใจใส่เขา เขาก็ด่างกลับมาเหมือนเดิม <coughs> จะมีอยู่ในสวนนี้ก็จะมี อ่า จันประกายดาว บุษราคำ บุษราคำเหลือง บุษราคำชมพู แต่ว่าไม่ค่อยเห็นความด่างความเหลืองเลย จะเป็นเขียวซะมากกว่า อยู่ที่เราปลูกไม่เป็น กลุ่มนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจัดเขาเอามารวมเอาไว้ รดน้ำให้เขาแล้วก็เหมือน เหมือนฝนตกหยุดใหม่ๆ มีเม็ดฝนเกาะอยู่ตรงใบไม้เนาะ สวยๆงามๆเลยค่ะ นกก็ร้องจิ๊บแจ๊บจิ๊บแจ๊บ ยังก็อยู่ในป่า ได้ยินเสียงนกไหมคะ นกเยอะ มาทำรังด้วย อยู่หน้าบ้านก็มี เขาทำรังอยู่หน้าบ้าน อืม เสียงกิ๊กแกกกิ๊กแกก เออ ตอนเช้าเช้า อันนี้สายแล้วนะคะ เกือบจะแปดโมงแล้วค่ะ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันแล้ว หูช้างด่างเหลืองต้นนี้ เขาได้ลูกขึ้นมาอีกแล้วค่ะนี่ ได้มาเรื่อยๆ ก็ขยายเรื่อยๆ ด่างสวยเลยให้อยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อน แล้วค่อยแยก อืม กิ๊กแกก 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 เสียงนกร้อง นกร้องเป็นธรรมชาติดี ลงไปข้างล่างแล้ว ต้นนี้เขาจะเป็นเขียวมาตั้งแต่แรกค่ะ อันนี้จะเป็นบุษราคำเหลืองหลุดเขียวเหมือนกัน ก็คือหลุดหลุดเขียวมาจากที่ร้าน ต้นนี้พ่อค้าให้มาฟรี ที่ร้านเยอะ เขาก็ให้ให้มา ให้มาหลายรุ่นค่ะ หลายอย่าง อันนี้ต้นนี้บอนกระดาษด่างต้นนี้ต้นแม่ต้นใหญ่ ตัดยกยอดมาหลายรุ่นอย่างที่บอกนะคะ บอกมาหลายคลิปเหมือนกันว่า บอนกระดาษด่างต้นนี้ตัดยกยอดแบบไม่มีรากติดเลยค่ะ มาหลายรุ่นแล้ว ดูเขาถอดใบ แตกใบออกมาด่างสวยเลย หูช้างต้นนี้ก็เหมือนกัน หูช้างขาวค่ะต้นนี้ ดูซิเขาแทงใบมา สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ รดน้ำให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวยายลงไปข้างล่างก่อนนะคะ พูดคุยกับต้นไม้ เขาก็รับรู้เราได้แหละเนาะ แต่เขาพูดไม่ได้ คิดว่านะคะ เขาก็มีชีวิตชีวาเหมือนกัน พูดคุยกับเขา มีนกมีหนูมาร้องอยู่ข้างๆ จิ๊บแจ๊บจิ๊บแจ๊บ โอเคค่ะเพื่อนๆ กับภาพสวยๆ กับต้นไม้สวยๆ